สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับบอลฟอร์ดปทุมนะครับผมวันนี้ผมมีรถกระบะนะครับ Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะครับผมมารีวิวนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่ะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับผมสามร้อยแปดสิบห้าแรงบิดนิวตันเมตรนะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีชุดแต่งกับออปชั่นอะไรกันบ้าง นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดู นะครับชุดแต่งข้างหน้ากันเลยนะครับอย่างแรกครับผมก็ได้ถอดกระจัง หน้าทั้งกระจังนะครับทั้งกันชนหน้าแผงกันชนทั้งหมดให้เลยนะครับผมใส่เป็นเซตของชุด F Spider นะครับผม มีกระจังหน้านะครับเป็นสี ดำด้านให้นะครับผมฟอนต์นะครับลูกค้าสั่งทำเป็นฟอนต์สีขาวนะครับเพื่อให้มันดูเข้ากับตัวรถคันนี้นะครับผมแล้วก็ใส่สั่งทำเป็นพิเศษนะครับเป็นสามมิตินะครับมีการทำเฉดสีนะครับเป็นสีดำแล้วก็สีขาว อ่าในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับตรงนี้เราติดตั้งเป็นไฟสิวให้สีส้มนะครับอยู่ตรงกลางนะครับอ่า ชุดไฟตัวซีนะครับด้านข้างก็ยังมีให้นะครับผมรวมถึงตัว แผงกันชนข้างล่างนะครับโดยปกติแผงกันชนข้างล่างเนี่ยครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ผมถอดเป็นเซตยาวทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับใส่เป็นเซตของ F Spider นะครับผม มาคู่กับตัวไฟตัดหมอกนะครับเดิมๆนะครับไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะไม่มีให้นะครับตรงนี้ผมเสริมติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้า นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูชุดพระเอกของงานนะครับจะเป็นเซตของชุดไฟมาแต่งนะครับผมโดยปกติแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ multi reflector ธรรมดานะครับผมตัวนี้เปลี่ยนนะครับเป็น ไฟมาแต่งให้อัปเกรดใหม่นะครับมีครีบมาแต่งให้สามครีบนะครับมีไฟ daylight วิ่งด้านข้างนะครับผมรวมถึงตัว ลูกแก้วนะครับก็สามารถเลือกเบ้ารองได้นะครับว่าอยากได้เป็น สี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นแบบวงกลมนะครับ สีของลูกแก้วนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบเป็นสีแดงสีเขียว สั่งทำได้หมดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับด้านข้างนะครับอย่างแรกครับ นะครับจะเป็นชุดซุ้มล้อนะครับตรงนี้เราติดตั้งเป็นซุ้มล้อดำด้านนะครับเป็นงาน ที่มันมาพร้อมกันกับเซตของชุด F Spider ให้นะครับผม ขนาดหกนิ้วนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับสามนิ้วหกนิ้วเก้านิ้วนะครับ รวมถึงตัวแม็กยางลูกค้าสั่งทำเป็นแม็กลายก้านนะครับผมใช้ยี่ห้อของ Oasis นะครับผมเป็นแม็กลายก้าน เนาะเป็นสีดำด้านนะครับรวมถึงตัว ยางนะครับตรงนี้รัดด้วยยางของ Monster เอ ที สาม นะครับจะเป็นยาง all terrain นะครับลูกค้าก็สามารถ วิ่งได้ทั้งถนน off road on road นะครับผมอายุการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับแล้วก็ที่สำคัญรีดน้ำได้ดีมากๆเลยรุ่นนี้ นะครับ ครอบแก้มนะครับตรงนี้ติดตั้งให้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับเดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วนะครับมีสัญลักษณ์บอกนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับแล้วก็หกเกียร์นะครับ speed มีไฟเลี้ยวให้นะครับผม ตรงครอบแก้มเนาะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะครับฟิล์ม ตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นหกสิบรอบคันนะครับรวมถึงตัวกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ตัวนี้ก็จะเป็นงานของแท้เลยออกจากศูนย์ออกจากโชว์รูมของเราราวหลังคาตรงนี้เราใช้เป็นราวหลังคาราวหลังคาของ Wildtrak นะครับซึ่งเราไม่ได้ทำการเจาะลงในตัวรถนะครับใช้เป็นซิลิโคนนะครับแล้วก็ยาแนวทับด้วย กาว สาม เอ็ม อีกทีนึงนะครับเพื่อให้มันมีความหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมไม่ได้เจาะในตัวรถนะครับชุดสีไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับ เบ้ารองมือจับนะครับข้อมือเปิดนะครับตรงนี้ติดตั้งติดตั้งให้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับผมมีอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงเล็กๆตรงนี้นะครับผม ชุดสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้ลูกค้าชอบเป็นสติกเกอร์ลายแบบนี้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้เป็นสติกเกอร์ลายอื่นนะครับก็สามารถสั่งทำกับผมได้ ให้ทีมงานออกแบบให้ได้นะครับผมจะเอาชื่อนามสกุลหรือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับเอามาออกแบบติดตั้งให้ได้ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับอย่างแรกครับจะเป็นชุด sport bar นะครับตัวนี้เราติดตั้งนะครับเป็น roll bar ของ Outlander นะครับ มีคำว่า Outlander นะครับจะเป็นสีแดงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดู นะครับช่องผมบ่อยๆนะครับก็จะสังเกตได้ว่าผมจะใช้งานของ Outlander ซะส่วนใหญ่ นะครับผมเพราะว่าของ Outlander นะครับจะค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากเลย นะครับผมแล้วก็ดีไซน์ก็ไม่ขี้เหร่นะสวยเลย นะครับเป็นเหล็กกล้าเหล็กแท้เลยนะครับผมมีไฟดวงที่สามให้ ตรงนี้นะครับลูกค้าเวลาลูกค้าแตะเบรกนะครับไฟมันก็จะโชว์นะครับอ่าส่งสัญญาณเตือนรถคันข้างหลังได้ดี ครับเดี๋ยวเรามาดูชุดไฟนะครับตรงนี้เราติดตั้งเป็นไฟ รมดำให้กับคุณลูกค้านะครับเราถอดของเก่าออกนะครับซึ่งมันเป็น multi-reflector ออกนะครับใส่เป็นรมดำนะครับท้ายรมดำให้ นะครับก็จะดูสวยงามนะครับผม ชุดกันชนนะครับตรงนี้ลูกค้า เดิมๆแล้วไม่มีกันชนมาให้นะตรงนี้ผมติดตั้งเพิ่มเติมนะครับจะเป็นกันชนเหล็กนะครับผมมีห่วงโอเมก้าเอาไว้ลากเอาไว้จูงสีแดงให้ นะครับผมแล้วก็ยังมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยเหมือนกันนะครับรองรับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลย อ่า ถือว่าคันนี้ สุดเหมือนกันนะครับ เบ้ารองมือจับนะครับแล้วก็ท้ายปลายดาบสติกเกอร์ข้างหลังนะครับเราจัดแต่งให้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนเบ้ารองปลายดาบเนี่ยจะเน้นเป็นโทนสีดำมากกว่านะครับเพราะว่าลูกค้าชอบเป็นโทนสีดำแล้วก็สีขาวให้มันคล้ากันหน่อยนึง อ่า นะครับผมส่วนของแต่งนะครับที่ผมได้ทำการแต่งนะครับผมก็ถอดคืนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับเผื่อว่าวันหนึ่งลูกค้ามาใช้งานเป็นรถแบบเดิมๆนะครับก็ยังมีของแต่งตัวนี้เอาไว้สเปรย์อยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในห้องเครื่องผู้โดยสารกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับผมอย่างแรกครับจะเป็นชุด ประตูข้างนะครับ ตรงนี้เราตรงแผ่นตรงนี้นะครับ เราติดตั้งนะครับ เป็นหนังทั้งหมดแล้วนะครับ จากเดิมๆนะครับ ที่เป็นกำมะหยี่นะครับ เราใส่เป็นหนังให้ อ่า แล้วก็เดินได้ด้วยสีน้ำเงิน สีฟ้าก็ได้นะครับ สวยเลย นะครับ เบาะนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูดีไซน์เบาะนะครับ ผมเบาะตรงนี้เป็นเบาะแต่งนะครับ ผม มีสีน้ำเงินเข้ามาแซมหน่อยนึงนะครับ หุ้มด้วยหนังทั้งหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวดูการเดินได้ นะครับมีคำว่า all new ข้างบนด้วยนะครับ Ranger ชุดพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้าให้นะครับหรือว่าลูกค้าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็สามารถ control ได้ง่ายขึ้น นะครับผมจะเบามากๆนะครับผมแล้วก็ พวงมาลัยรุ่นนี้นะครับจะหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามความเร็วของเราเวลาเราวิ่งเร็ว นะครับพวงมาลัยมันก็จะหนักนะครับทำให้เรา นะครับบังคับค่อนข้างที่จะง่ายหน่อย อ่า ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผมแผงหน้าจอจะเป็นแบบ manual นะครับขนาดสี่นิ้วให้นะครับผมเอาไว้เชื่อมต่อนะครับฟังเพลงนะครับขับรถ คอนโซลนะครับข้างบนนะครับจะเป็นหนังทั้งหมดเลย ข้างในก็จะดูกว้างหน่อย ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูของผมนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากแต่งแบบนี้อยากแต่งรถสไตล์บอลฟอร์ดปทุมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม ยินดีนะครับบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอาชีพไหนนะครับลูกค้าก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับผมเรามีบริการจองออนไลน์นะครับผ่านบัญชีของบริษัทเลย เดี๋ยววันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีรถคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้านะครับได้เยี่ยมชมกันอีกติดตามไว้นะครับอ่าก่อนก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ